คุณผู้ชมคะนี่คือสภาพการจราจรบนทางด่วนไต้หวันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารถติดยาวเหยียดเนื่องจากฤดูแห่งการท่องเที่ยวในประเทศของไต้หวันเริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากที่สถานศึกษาไต้หวันเริ่มปิดภาคฤดูร้อนตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะบรรดาผู้ปกครองพาบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยวในประเทศกันทำให้ทางด่วนและทางหลวงที่มุ่งสู่แหล่งท่องเที่ยวทางภาคใต้และภาคตะวันออกของไต้หวันรถติดยาวเหยียดสัปดาห์ที่แล้วชายหาดเขินติงทางภาคใต้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่เทศกาลบอลลูนเมืองไถตงก็มีนักท่องเที่ยวทะลักเข้าไปเป็นจำนวนมากทำให้รถติดทั้งขาไปและขากลับโดยเฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา หวงเจิ้งหลงผู้กำกับการสถานีตำรวจฟางเหลียวกล่าวว่า
啊，昨天统计哦，台一线北返单日车流量达到
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาปริมาณรถยนต์บนทางหลวงหมายเลขไถหนึ่ง
三万辆次，那相当于是今年二二八连假啊以及清明连假北返的数量，
มีมากถึงวันละสามหมื่น คันหรือประมาณสองพันคันต่อชั่วโมง
每小时北返的车流都超过了两千辆次。
เทียบเท่ากับช่วงหยุดยาวเทศกาลสำคัญสำคัญเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทีเดียวและได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยจัดการระบายการจราจรจนกระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาปริมาณรถจึงเบาบางลง อัญชันทรงพุทธรายงาน